มาสร้างน้ำไว้ทำคลิปลอยกระทงกันค่ะ นี่จ้าพี่ได้แจกน้ำไว้แล้วนะคะ ให้น้องๆกดบันทึกคลิปนี้เลยค่ะ กดที่แชร์แล้วกดบันทึกนะคะ เราจะเอาน้ำอันนี้ไปตัดต่อกันในแอป CapCut ค่ะ เข้ามาในแอป CapCut แล้วกดบวกค่ะ เข้าไปเอาคลิปที่น้องๆดาวน์โหลดคลิปนี้ของพี่มาเลยนะคะ คลิปสอนอันนี้จ้านำเส้นหัวอ่านไปไว้ตรงน้ำกดที่คลิปแล้วเลื่อนหาเครื่องมือด้านล่างคำว่าตึงค่ะ ตรงที่ถูกตึงจะกลายเป็นรูปนะคะ นี่เราจะได้ก้อนรูปภาพที่เป็นน้ำอันนี้ค่ะ แล้วให้น้องๆลบคลิปสอนของพี่ด้านขวามือและด้านซ้ายมือทิ้งไปเลยค่ะที่ถังขยะ น้องๆก็จะได้รูปภาพน้ำแบบนี้แล้วนะคะ ให้น้องๆกดที่แถบด้านข้างขยายให้กว้างๆเลยค่ะ และใช้ สอง นิ้วขยายภาพนี้ให้เต็มจอวิดีโอเลยค่ะ กดกลับมาแล้วไปที่เครื่องมือ overlay เข้าไปเอาคลิปวิดีโอที่น้องๆถ่ายไว้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้จะใช้เป็นผ้าหรือกระดาษก็ได้ค่ะ สีเขียวหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญในตัวเราและฉากพื้นหลัง ต้องไม่มีสีที่เราเลือกใช้ ใช้ สอง นิ้วขยายให้เต็มหน้าจอ แล้วเลือกหาเครื่องมือด้านล่าง chroma key นำตัวเลือกสีมาไว้ที่ผ้าแล้วเพิ่มความเข้มขึ้นค่ะ ปรับความเข้มให้พอดี ถ้าผมของเราติดสีน้ำไปด้วยให้มาเพิ่มที่เงาค่ะ สร้างการเคลื่อนไหวให้กับน้ำได้โดยกดที่รูปภาพน้ำแล้วกดที่เครื่องมือเพชรค่ะ ค่อยๆเลื่อนพื้นที่การทำงานด้านล่าง แล้วขยับรูปภาพไปทางซ้ายที ไปทางขวาที แบบนี้ค่ะสำหรับในตอนจบต้องให้น้ำและวิดีโอจบพร้อมกันด้วยนะคะ พี่จะกดเข้าไปที่รูปภาพน้ำกดที่แบ่งแยกแล้วลบน้ำที่เหลือออกไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า เมื่อเสร็จแล้วกดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้เลยค่ะ เลือกความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วกดส่งออก